ผมอยากได้อันเนี้ยพี่มีไหม
นี่
มีกี่อัน
อืม มันมีอยู่สองอันแต่ว่าอันนี้มันเป็นของอยู่ในหนังสือ
เหรอ ขอขอเช่าบูชาได้ไหมขอแบ่ง
เอาไปอันหนึ่ง
เท่าไหร่พี่เอาเท่าไหร่
ทำบุญใช่ไหม
ไม่ผมเอาผมเอาไปร่วมเป็นมวลสาร
อ่ะเอาไปเลยไม่ต้องไม่เอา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 ไม่
ไม่ไม่เอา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  no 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 no
เอาเราลูกศิษย์ด้วยกันเอาเลย
ไม่เอา
วันนี้มันอยู่ในหนังสือ
เหรอ
ไอ้ชุดนี้อยู่ในหนังสือพี่ทำหมดเลย
เหรอ
เออ
แล้วผมผมผม
ไม่เป็นไร อ่า แล้วก็เดี๋ยวโทนเอาเส้นกีสาคุณแม่ไปด้วย
อ๋อสุดยอดเหรอ
อันนี้ก็อยู่ในหนังสือแต่ไปนิดเดียวนะ
อ่าอ่าขอนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ปกติไม่เคยให้ใครเลยนะชุดนี้ก็อยู่นี่อยู่ในหนังสือไม่เป็นไร
พี่ผมอยากเช่าผมผมเช่า ผมเช่า
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วเงินร่วมบทร่วมโทนไปเลย เออจริงๆครับอันนี้อันนี้องค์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 นี้นะ
โอ้โหสาธุสาธุ อ่ะเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปร่วมทำบุญอยู่ในหนังสือพี่เลยอ่ะ
ใช่
ผมจะบอกว่าเพื่อนๆพี่พักเนี่ยเป็นคนนำหนังสือคุณย่าบุญเรือนคนแรกนะ อ่าเป็นคนนำหนังสือคุณย่าบุญเรือนคนแรกนะ
นี่คืออันนี้คือตลับอันนี้นะ
อันนี้คืออันนี้เลยเหรอ
อ่านี่คืออันนี้เลยใช่
อันนี้เลยเหรอโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
นี่คืออันนี้ตลับนี้
เดี๋ยวเราจะไปทำมวลสารนะนี้เป็นอัฐิเท่าคุณย่า
ได้ ได้ได้แล้วก็ เกษาพวกนี้ก็คือนี่ก็อยู่หมดนะทนพวกนี้ก็อยู่หมดเนี่ยศิลาน้ำเดี๋ยวจะแบ่งไปให้นี่ก็อยู่หมดนี่ก็อยู่หมด
เหรอ อ่าอ่าอันนี้ใส่ทอง
ใส่เงินใส่ทอง
อันนี้ใส่เงินใส่ทองผมไม่มีใส่เงินเมื่อกี้ได้ใส่ใส่ทองมา
อ่านี่สินะ ได้ได้นี่ศิลาน้ำ
เวลาน้ำถ้าเรื่องคุณย่าบุญเรือนอยู่
โหลนี้ก็ยังอยู่ อยู่
พี่พักเนี่ย
แจ๋ว
เดี๋ยวรับปากกันก่อน
ได้
วันปลุกเสกพี่ไปด้วยนะ
ไม่เคยไปใครเลย
ไปกับผมหน่อยคุณย่าไปที่วัด
เหรอ
กับคุณย่า
เหรอ
ไปเป็นสักขีพยานหน่อยว่ารุ่นนี้เราได้ทำผมไม่เคยทำคุณย่าเลย
ได้
อ่า
อ่านี่นี่เส้นกระสาก็คืออันนี้อ่าคืออันนี้
อันนี้นะ พี่ให้มวลสารแล้วพี่ไม่ไปได้ไงล่ะต้องไปดิ
ได้ได้
โอเค
อ่านี่อันนี้อันนี้ก็คืออันนี้เลย
อันนี้เลยเหรอ
อ่าใช่อันนี้ก็คืออันนี้เลย
สุดยอดเลย
ใช่
นี่อยู่ในหนังสือเลยนะ
อ่าใช่บ้านหลวงแจ่มวิชาสอนที่คุณแม่มาจากวัดสารนาถธรรมรามแล้วก็มาสร้างบ้านอยู่ที่ตาล่มชูชีพไง
อ่า เหรอ
ก่อนที่จะเสียที่นู่นก็ท่านก็ไปเสียที่นู่นนะ
เหรอ
ถ้ามีบ้านสองหลัง
เหรอ
หลังแรกคืออยู่วิสุทธิกษัตริย์คุณกษัตริย์ใช่คุณ
วิสุทธิกษัตริย์บ้านสามัคคีวิสุทธิ์
อ่าบ้านหลังแรกบ้านที่สองก็คือเป็นสามัคคีวิสุทธิ์เหมือนกันแต่เป็นบ้านพระโขนง
อ่า อ่าอ่า อ่า
หลวงแจ่มคือนี่หลวงแจ่ม
อ่า
วิชาสอนสร้างบ้านให้ท่านหลังสุดท้าย
อ่า
อันนี้ก็ที่ท่านไปวัดสารนาถที่บ่อน้ำทุกวันนี้ยังอยู่อ่านี่คุณแม่นี่และอันนี้ไปก็อันนี้ขอบสแตมของวัดท่าผา
บ่อน้ำยังอยู่ พี่แล้วนี่เป็นลายมือคุณย่า
ลายมือของท่านใช่
เหรอ
ใช่
เวลายกของออกมาพูดว่ายะโสธารา ภูปะมิหังพาลีตูมขอพระอาทิตย์พระจันทีพระวาจาโอ้นี่ของท่านเลยเหรอพี่ผมขออนุญาตถ่ายไปนะ
ใช่ ใช่
ขออนุญาตถ่าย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 ไว้ อือหือสุดยอดเลยอ่ะ เฮ้ยผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
ใช่
โอ้โห
แล้วโทนอะไรนะทรายทองใช่ไหม
ใส่เงินใส่ทองมีละ ใส่เงินพี่ตักมาอย่างหน่อยก็ได้พี่เอาไปร่วมบุญกันพี่
ได้
โอ้โหเนี่ยผมบอกให้ในวงการเนี่ยนะผมบอกเลยว่าเบอร์หนึ่งถ้าเรื่องคุณย่าบุญเรือนนะ พี่พักเนี่ยเขาจะเล่นคุณย่าบุญเรือนกับพระกรุ ยังเป็นคนเดียวในวงการที่อนุรักษ์พระกุและเล่นแบบไลฟ์สดด้วยนะสามารถเข้าไปดูช่องพี่ก็ได้ชื่อว่าพี่ภักดิ์มรดกไทยเลยป่ะ
ใช่ใช่
ชื่อภักดิ์มรดกไทยเลย
แต่อันนี้อันนี้ก็คุณคุณย่าเนี่ย
นะสุดยอด ตะเกียบคู่ชื่น
ถูก
อ่า
พระพีนางกวัก
ที่พี่นางกวัก
กระมังมั่งมี
กระมังมั่งมีโอ้โหนี่ครบครบเซตเลย
อ่านะ อันนี้นี่บ้านบ้านลูกศิษย์เหรอ
โอ้โห
อ่าในบ้านลูกศิษย์ อันนี้โต๊ะหมู่โต๊ะ
สุดยอดเลยอ่ะ
โต๊ะนี้ก็ยังอยู่ยังอยู่ก็ได้มาสมัยก่อนอันนี้ก็อยู่ในหนังสือ
อืม พี่นี่รุ่นนี้ทันท่านไหม
สามสองปูดา
อ๋อ
สามสองปูดา
อันนี้พระพุทโธนี่ไง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพุทโธกลางไม่ใช่แล้วอันนี้อ่าอันนี้ปิดตาที่ทันท่าน
อ๋อไม่ใช่เหรอ เหรอ
ตรงนี้ก็
พระพุทโธกลางนี่หายากไหมพี่
ยาก
วันนั้นผมไปประมูลพี่หมึกมาองค์
เออ
ในไลฟ์ทั้งหมดเลยกับจัมโบ้องค์สองล้านสาม
อ๋อไอ้องค์ที่ราชเสือนั่นนะ
ใช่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 สองคู่สองล้านสามไปประมูลในในไลฟ์เขามาเขาเขาเอาเงินไปสร้างโรงพยาบาล
อืม
ไปช่วยเขา โอ้โหอ๋อนี่พระที่แบบคุณย่าไปเสก
อันนี้เก้าเก้าวัดอาวุธกับเก้าเก้าสารนาถ
อ๋อ อ๋อนี่นี่ใช่ใช่ใช่นี่นี่โอ้โหอยู่ในนี้อ่านี่เกศาคุณย่า ปึ๊บ ทรายทองทรายเงิน เราจะสร้างพระพุทโธเนี่ยเราจะต้องมาเอา original จริงๆอันนี้คือ original จริงๆนี่ปกติเขาไม่ทำให้ใครนะ
เนี่ย
จะบอกให้เนี่ยพี่พักนี่เขาไม่ติดมากนะเว้ย ผมไม่ได้ถ่ายง่ายๆนะเนี่ยต้องติดมากต้องจะจู่โจมนะเอาแบบมาแบบไม่ต้องตั้งตัวห้ามโทรมาบอกก่อนเดี๋ยวเขาหนีเรา
หนีครับ
โอเค
ไม่ไม่ค่อยชอบออกฮะ
อ่า
เราเรา รักๆกันอยู่
มาไม่ได้ดิพี่นี่น้องเลย นี่น้องเลย วันนี้ขอบคุณมากเลยนะพี่ขอบคุณมากขอบคุณทุกมวลสารเลยเอาไปร่วมบุญกัน
นี่ใครมาขอซื้อสี่ห้าหมื่นก็ไม่ได้ขายนะเพราะว่า
โอ้ขอบคุณมาก
นี่มันสิบกว่าปีละอืม
ขอบคุณมากครับพี่
เนี่ย
ขอบคุณมากนี่นี่ทรายทองคุณย่าบุญเรือนนี่ทรายเงินเกษากับทรายทอง
นี่เราให้ อืม
พี่พักนี่ อ่านี่ ทรายทองเกษาทรายเงินนี่อัฐิธาตุนี่เป็นของที่พี่พักมอบให้ลูก
เอาไปอีกเอาไปอีกเพราะเจตนาดีเอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีก
อ้าวเอาอีกมามามา
อันนี้เป็นปูนแดงนะปกติไม่ให้ใครปูนแดงปูนแดงที่ทำเนื้อปูนแดงนี่แหละไม่ใช่เสกเขาเรียกว่าปูนแดงผสมผง
ปูนแดง ปูนเสกเลย อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ออกขอถุงใหม่หน่อยปูนแดง
ปูนแดงที่ ของคุณแม่
ปูนแดงของคุณคุณย่าเลยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
อ่ะพี่เขียนให้หน่อย
อันนี้ปูนอันนี้ปูนขาวผสมผง
ปูนขาวผสมผง
อืม
อันนี้ปูนอันนี้ปูนแดงใช่ไหมพี่
อ่าปูนแดง
ปูนแดง
อันนี้แทร่กันภัยแต่ว่าให้ให้เป็นแค่เชื้อนะ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้แทร่กันภัย
ผมว่าน่าผมน่าจะเป็นคนเดียวนะเนี่ยคนเดียวที่ได้ของขนาดนี้เนี่ย
ใช่ที่ได้เยอะได้ของไปทำพระ
ทำพระเอ
มีทนคนเดียวเลยฮะ
อ
มีทนคนเดียวไม่เคยให้ใครเลยครับ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆอนุโมทนาบุญลูกศิษย์คุณย่าด้วยกันขอบคุณมากครับพี่ครับผมครับ
ขอบคุณนะครับครับครับได้ ได้ได้ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
แท็ก สถาบันการันตี และประเมินมูลค่าวัตถุมงคลแห่งประเทศไทย ชำนาญการ มาตรฐาน ยุติธรรม